พรรคเขาจะจัดการกันยังไง รวมไปถึงประเด็นระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเอง
ค่ะ
มาดามเดียนะฮะกับทางพรรคภูมิใจไทยแล้วก็กรณีลุงตู่ที่ไม่พอใจลุงพลเนี่ยที่มาถึงสภาเนี่ยคุณศิระว่ายังไง
ค่ะ อืม
โอ้มีหลากหลายเรื่องฮะช่วงหน้ากลับมาไล่เรียงครับ
ค่ะ
โครงการแผ่นดินทอง สิบสอง แยกสวนสัตว์โคราช มทส ประตู สอง อาคารพาณิชย์ สาม ชั้น สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ ราคา สี่ล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท ซื้อ สอง แถม หนึ่ง ซื้ออาคารพาณิชย์ สาม ชั้น สอง ห้อง แถมอาคารพาณิชย์ สอง ชั้น หนึ่ง ห้อง ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ พฤษภาคม หกสี่ โทร ศูนย์ แปด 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 เจ็ด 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 หก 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 อยู่กลางใจเมืองโคราช หมดแล้วหมดเลย
ผลิตภัณฑ์เพื่อความสะอาดที่กำจัดเชื้อโรคทั้งไวรัส แบคทีเรีย และเชื้อราต่างๆ โดยไม่เป็นพิษต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อม
สามารถสั่งซื้อสินค้าได้แล้วที่แอปพลิเคชัน Mango Market แอปพลิเคชันที่ตอบโจทย์ชีวิตคุณได้
ผู้สูงอายุหนึ่งในกลุ่มเสี่ยงที่มีโอกาสเกิดปัญหาด้านสุขภาพมากที่สุด ไม่ว่าจะด้วยปัจจัยทั้งมลภาวะที่เป็นพิษ เชื้อโรคในอากาศ อาการภูมิแพ้ และภูมิคุ้มกันในร่างกายที่ลดต่ำลง เริ่มดูแลตัวเองด้วย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Ultimate C Vita Plus หนึ่งพัน มิลลิกรัม วิตามินซีในรูปแบบเม็ด มาพร้อมคุณประโยชน์ที่ดีต่อสุขภาพ รับประทานง่าย เพียงวันละหนึ่งเม็ดหลังอาหาร มั่นใจด้วยโรงงานการผลิตที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี และ บี เอส ไอ ได้รับเลขสารระบบถูกต้องตามอย.ปลอดภัยได้มาตรฐานในทุกเม็ด เพราะวิตามินซีต้องเติมทุกวัน ซื้อ Ultimate C Vita Plus วิตามินซีรูปแบบเม็ดสี่กระปุก ปกติราคา สองพันสองร้อยสี่สิบ บาท โทรสั่งซื้อตอนนี้ รับเพิ่มอีก สาม กระปุกทันที